สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งค่าย ที่ถือได้ว่าเป็นค่ายใหญ่ของทาง K-pop เลยนะคะสำหรับค่าย SM Entertainment นั่นเองนะคะ เป็นค่ายที่เรียกได้ว่ามีศิลปินที่แบบว่าโด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียง แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นค่ายที่ทำให้แต่ละวงเนี่ยประสบความสำเร็จมากจริงๆนะคะ โดย SM Entertainment เนี่ยนะคะเป็นค่ายที่แบบว่าแฟนๆเนี่ยก็มองว่าศิลปินที่มาจาก SM เนี่ยส่วนมากเนี่ยก็จะโดดเด่นมากๆเลยในเรื่องของ vocal นะคะ ก็เรียกได้ว่าศิลปินแต่ละคนเนี่ยก็โดดเด่นจริงๆในเรื่องของทักษะการร้อง การร้องสด การ high note ต่างๆเนี่ยเรียกว่า SM เนี่ยนะคะก็มักจะได้รับคำชื่นชมด้วยนะคะ รวมทั้งก็มีการพูดถึงเหมือนกันนะคะว่าครูสอนร้องเพลงของ SM เนี่ยเป็นครูที่แบบว่าเก่งมากๆเลย จนทำให้ศิลปินต่างๆที่เดบิวต์ออกมาเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีสไตล์การร้องเพลงที่ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นที่พูดถึงอยู่ตลอดเลยนะคะ อย่างแทยอน Girl Generation เองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นจริงๆในเรื่องของทักษะ vocal จนถึงปัจจุบันนะคะสำหรับการออกโซโล่ของเธอเนี่ย เธอเนี่ยก็ยังได้รับคำชื่นชมนะคะ ในเรื่องของทักษะการร้องเพลงรวมทั้งเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอนั่นเองนะคะ หรือว่าอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับเวนดี้จากวง Red Velvet นะคะ เธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ามีเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์รวมทั้งการ high note ของเธอเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าโดดเด่นจริงๆ เธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่เป็นที่ยอมรับมากๆเลยในเรื่องของทักษะ vocal แล้วก็การร้องเพลงนะคะ หรือว่าจะเป็นฝั่งของบอยกรุ๊ปบ้างนะคะ อย่างแบ็คฮยอนนะคะ จากวง เอ็กโซ เนี่ยเขาก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้รับคำชื่นชมจริงๆในเรื่องของทักษะการร้องเพลง ก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีผลงานในเรื่องของการร้องเพลงประกอบซีรีส์เนี่ยเยอะมากๆนะคะ ด้วยความที่เป็นคนที่เนื้อเสียงแล้วก็เนื้อเสียงที่เป็นเอกลักษณ์รวมทั้งทักษะการร้องเพลงของเขานั่นเองนะคะ อย่างวง เอ็กโซ เนี่ยก็มีหลายๆคนเลยนะคะที่โดดเด่นในเรื่องเสียงร้อง เดี๋ยวเราเนี่ยก็ขอยกตัวอย่างเป็นแบ็คฮยอนแล้วกันนะคะ หรือว่าจะเป็นวงน้องใหม่อย่างล่าสุดเลยสำหรับ aespa นะคะ อย่างวินเทอร์เองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่แฟนๆเนี่ยต่างมองว่าทักษะ vocal ของเธอเนี่ยโดดเด่นจริงๆนะคะ ด้วยเนื้อเสียงหรือว่าจะเป็นการแสดงบนเวทีการร้องสดต่างๆ รวมทั้งการร้อง high note ของเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นจริงๆนะคะสำหรับการ vocal ของวินเทอร์นั่นเอง แต่ว่าเหมือนว่าล่าสุดเนี่ยนะคะแฟนๆเนี่ยก็มีการจับสังเกตกัน เหมือนว่าทางค่าย SM Entertainment เนี่ยนะคะ จะแบบว่าไม่ค่อยให้ศิลปินเนี่ยนะคะ จากทางค่ายเนี่ยได้ร้องสดกันสักเท่าไหร่เลย แฟนๆเนี่ยก็มักจะเห็นในเวอร์ชั่นของ lip sync มากกว่านะคะ ก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยได้มีการเปรียบเทียบกัน เหมือนว่า gen แรกๆของทาง SM เนี่ยนะคะ ที่แรกเนี่ยอย่าง Girl Generation เนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าแต่ก่อนเนี่ยก็จะมีการร้องสดเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย เราเนี่ยก็จะเห็นถึงทักษะ vocal แล้วก็การแสดงสดร้องสดของศิลปิน แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยส่วนมากเนี่ยก็จะเห็นเป็นการ lip sync มากกว่านะคะ นานๆทีเนี่ยถึงจะได้เห็นในเรื่องของ การร้องสดแฟนๆเนี่ยถึงขนาดที่แบบว่ามีการพูดถึงกันเลยนะคะ ว่าส่วนมากเนี่ยได้เห็นศิลปินเนี่ยร้องสดเนี่ยใน V Live ผ่านไลฟ์เนี่ยยังเยอะกว่าอยู่บน stage เลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่แฟนๆเนี่ยก็เหมือนว่าเป็นการแซวๆกันนั่นเองนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่เราบอกไปว่ามันก็เห็นถึงข้อแตกต่างจริงๆนะคะ จากแบบว่า gen แรกๆกับ gen ปัจจุบัน ถึงการแสดงบนเวทีการร้องสดการ lip sync ต่างๆ นั่นเองนะคะ แต่ว่าก็เหมือนว่ามีแฟนๆบางส่วนนะคะ ที่มองว่าปัจจุบันเนี่ยที่มีการอ่า lip sync มากขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าค่ายอื่นๆเนี่ยนะคะ ส่วนมากเนี่ยก็จะมีการ lip sync กัน อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่แฟนๆเนี่ยก็มีการจับสังเกตกันในเรื่องนี้ ก็เลยทำให้มองว่า SM เนี่ยก็น่าจะมีการแบบว่าให้ศิลปินเนี่ยนะคะได้มีการ lip sync ให้เหมือนกันกับค่ายอื่นๆ อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือความคิดเห็นของแฟนๆนะคะ ที่ได้มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นี่เองนะคะ และนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยได้มาพูดถึงกันนะคะ เกี่ยวกับค่ายใหญ่อย่าง SM Entertainment ที่ถือได้ว่ามีศิลปินที่ประสบความสำเร็จมากจริง ๆ นะคะสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่มีความคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวที่แฟนหรือว่าชาวเน็ตต่างๆเนี่ยนะคะ ได้มีการจับสังเกตนะคะแล้วก็ตั้งกระทู้พูดถึงกันสำหรับเรื่องราวนี้นะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ